Luang Prabang เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลวงพระบางค่ะไปกัน ยิ่งขึ้นมายิ่งสวยเลย อยู่ข้างหน้าคือแบบสวยมาก ไอติมนมควาย นี่เราถึงที่สถานีวังเวียงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถไฟกัน เพื่อจะไปหลวงพระบาง เดินทางต่อค่ะ
ได้รับตกใจ
<laughs> ไปความวุ่นวายนี้ ถ้าของที่นี่คือเข้ามาได้เลย ไม่ต้องรอ ตอนนั้นเราต้องเข้าเป็นเวลาไง ของที่นี่ก็เข้ามานั่งรอเย็นๆดีกว่า ร้อน อันนี้เรานั่งรถไฟขบวนธรรมดานะคะ ราคาไม่ได้แพงเท่าราคารถไฟด่วน ขบวนธรรมดาตอน 9:24 เดี๋ยวเราต้องมารอรถมาก่อนนะคะ โอ้โห ออกมาก็งงเลยอ่ะ มันออกไปทางไหนอ่ะ ต้องลงไปข้างล่างแน่เลยอ่ะ ต้องลงลิฟต์ไปข้างล่าง ถ้าเป็นสถานีหลวงพระบางนะคะ อ๋อ มันมีลิฟต์กับบันได ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางแล้วค่ะ หลวงพระบาง เดี๋ยวก่อนอื่น เราต้องไปหารถตู้ก่อนข้างล่างต่อเข้าไปในเมือง อันนี้ สบายดี อันนี้เข้าไปส่งในเมืองเลยใช่ไหมคะ ส่งถึงโรงแรมใช่ไหมคะ
ผม
สองคนวิไลลักษณ์ค่ะ
คนละ35,000สองคนก็70,000
ค่ะ 70,000 กิบ
อยู่ทางนี้
<laughs> อันนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในซอยของที่พักนะคะ รถตู้มาส่งถึงปากซอยเมื่อกี้ นี่ถึงแล้ววิลล่าพิไลลักษณ์เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามดู สบายดีจองไว้แล้ว
คุสุมาเหรอ
แมน
สวยอยู่ได้เมืองเขาน่ะ
ใช่ อันนี้ที่พักให้จักรยานเรามานะคะ ไม่ได้เสียเงิน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นริมโขง อันนี้เรามาแวะกินอะไรนะ
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกเรามาแวะกินข้าวเปียกเส้นที่ร้านชื่อร้านประชานิยมชิมก่อน เข้มข้นอ่ะ อร่อยมากเลย
ไม่ต้องปรุงก็ได้อะอร่อยมากเลย
ใช่ เดี๋ยวตอนเช้ามากินอีก ตอนเช้าพรุ่งนี้ มีไข่ด้วย ออกมาจากที่พักนิดเดียวก็เจอเลย
ดีตรงที่ที่พักเรามันใกล้ทุกอย่าง
ใช่ ออกมาจากซอยนิดนึงก็เป็นริมโขงเลย หมดนี่30,000 30,000 30,000
เออ60,000ไปนะขอบใจขอบใจสองคน60,000อันนี้15,000อันนี้15,000
60,000 อ๋อ บ้านเพื่อนอยู่ตรงขามอีหลี
พออยู่บัตรสงครามเลย
เออ
ไปก่อนตั้งใจบ่
เออมา
<laughs> ว้าว <laughs> อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ อันนี้เราไปกินข้าวตรงประชานิยม และทีนี้ก็ถามไปถามมามีลุงเขารับเหมาไปเที่ยวน้ำตกตาดกวางสีในราคา 300,000 กีบประมาณ 666 บาท ไปค่ะ ไปกันแซง
เขาก็น่าจะเหมา
ใช่ เนาะทั้งที่ สบายดีสองคน 50,000 ขอบใจ ข้างหลังบอก ไปปะเออคือนี่แหละ
น้ำตกตาด
กวางสี
กวาง
Luang Prabang อันนี้เป็นทางเข้านะคะ เรากำลังจะเดินไปน้ำตกตาดกวางสีกัน อยู่ในป่า <laughs> ทางนี้อุ้ยร่มรื่นดีจังเลยอ่ะ มีหมีด้วยหูยเฮ้ยทำไมมันใกล้อย่างนี้อ่ะ
มันกระโดดได้แล้วนะกระโดดไม่ได้หรอกอ้วน
อ้วน <laughs> อุ้ยมีหลายตัวด้วยนู่นน่ะอุ้ยนู่นข้างในอีก
ใช่นู่นอีกอ่ะ
ข้างในอีกเต็มเลยเต็มเลยหมีอะไรอ่ะหมีดำเหรอ
สีดำ
หมีดำ เราถึงแล้วน้ำตกตาดกวางสี เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันไป อันนี้เราเปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ห่อของคนละถุง <laughs> เดี๋ยวเราจะลองไปดูข้างบนก่อนว่ามันเป็นน้ำตกแบบไหน แล้วค่อยหาที่นั่งเล่นน้ำกัน เนี่ยข้างๆก็จะเป็นแบบ ระหว่างทางเดินก็จะมีน้ำตกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกัน ข้างๆนี้ก็คือแบบเป็นน้ำตกหมดเลย โอ้ สวยไหม สวยมาก ยิ่งขึ้นมายิ่งสวยเลย อยู่ข้างหน้าคือแบบสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ ทุกคนดูสิ นี่วิวจากไกลๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ ไป สวยมาก แต่คนก็เยอะมาก <laughs> มันต้องมีคนนึงอ่ะ อยู่ข้างบน แล้วคนถ่ายอ่ะอยู่ข้างล่างใช่ แล้วเขาก็ถ่ายกัน ไปกิฟขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายให้ไปส่งตัวแทน คนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะไปหาที่เล่นน้ำกันเนาะกิ๊บ ไปหาที่เล่นน้ำกันดีกว่า <laughs> มันลึกปะวะ นี่ จมลงเดี๋ยวกิ๊บจมลง ได้เล่นน้ำแล้ว
น้ำสะอาดมาก
ต้อง น้ำสะอาดมากใสมาก เป็นแบบใสฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะมันตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตรงด้านบนนะ มันจะมีตรงที่เขาเล่นได้อยู่เห็นคนเล่นเยอะๆก็เลยมาเล่นเอาแล้วนะเขาจะจุ่มแล้วนะอ่ะ1 2 3แต่ไม่กล้าลืมตากลัวแสบตา หัวจุ่มเลยกิ๊บหัวเปียกไม่หนาวเย็นสบายมากกิ๊บ กิ๊บไป น้ำตกตาดกวางสี พอยังกลับกันไหมไป กลับแล้วเอือก
โอ้ยแม่น
บรรยากาศดี อันนี้เรามาน้ำตกตาดแก้วนะคะ เราลืมบอกว่ารถอันเนี้ยเราจ่ายเงินจ่ายแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็มาที่น้ำตกตาดกวางสีแล้วก็น้ำตกตาดแก้วได้ด้วย เราบอกคนขับว่าเราจะมาตาดแก้วเขาก็จะแวะเข้ามาให้นี่ค่ะ นี่คือน้ำตกตาดแก้ว
มาพี่มาพี่นะไม่ชนพี่นะ
สวยเหมือนกันนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ
มาเอา
ดอกไม้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปเดินทางต่อไปหาคุณลุงขับคนขับของเราไม่ใช่หลับแล้วบอ <laughs> รออยู่นู่น ขึ้นเลย
ไปแวะกินกระแลมบ่ซื้อกระแลมบ่
ค่ะ
กระแลมควาย จอกหนึ่ง 15,000 นะ
ได้อยากลองซิมเบิง
ซิมเบิงเนาะ
ซิมเบิง
ซื้อจอกหนึ่งซิมเหมือนกันก็ได้
<laughs> ได้
กระแลมควายนมควาย
นมควาย สภาพหลังจากเล่นน้ำมา
เล่นน้ำมา เดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวก็แห้งใช่ ไปถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลองกินไอติมนมวัวเอ้ยไอติมนมควาย
ขอบใจ
ไปลองสิ มันก็เหมือนนมวัว นะจริงๆ ใช่ปะ เหมือนนมวัว <laughs> เหมือนนมวัว อร่อยนะ แต่เมื่อก่อนมันน่าจะ15,000อันนี้30แล้ว
30แล้วโอ
แมน้
เขาขึ้นแล้ว
แมน <laughs> ไปต่อค่ะ กลับกัน ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อย
เอาจริงอร่อยนะ
ไอติมนมควาย กลิ่นวานิลาแล้ว
วานิลา 30,000ก็ประมาณ66 บาท เอานะครั้งหนึ่งน้องลอง
ได้มาตั้งไกลแล้ว
บ้านเราไม่มีไง ก็เลยกินถ้วยเดียวแบ่งกัน <laughs> ได้ เสร็จแล้ว
ครบแล้วพอ
เจ้า
ขอบคุณค่ะ ถึงที่พักแล้ว <laughs> นี่ที่พักเรา เท่าไหร่นะกิฟ
130,000
130,000ดีมากดีแบบดีเลยอ่ะมีห้องน้ำ
อย่างดี
ก็ประมาณนี้ เรามาเดินเล่นค่ะ วันนี้มาเดินเล่นก่อน ยังไม่ได้ไปกินข้าวนะ เดินแบบเหมือนเด็กขี้สงสัยอ่ะ เห็นอะไรก็เดินเดินไปอ่ะ
เดินแบสุกี้
เอ้ย เฮ้ย มุมนี้ต้องเป็นพระอาทิตย์ตกที่สวยแน่ๆเลยอ่ะ เนาะ วิวพระอาทิตย์ตกนี่ไง มีชาวบ้านมารอข้ามเรืออยู่ข้างหลังด้วย ไฟแบบนี้จะร้อนนาน ตอนเนี้ย น่าจะร้อนมาก <laughs>
อร่อย เค้กละ38,000ประมาณกี่บาทละ
ตอนนั้นเราคิด87 บาทไหม
เออ ประมาณนั้น อร่อยอ่ะ
เนาะสวยดีอ่ะ